ต่าย อรทัย หอบเงินใส่พานให้บุพการี เป็นตัวอย่างที่ดีอีกคนสำหรับนักร้องชื่อดังต่าย อรทัย ที่อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี ไม่เคยมีข่าวเสื่อมเสียเลยแม้แต่นิดเดียว และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้นำของขวัญไปให้พ่อแม่และยาย หลังจากที่ได้มาจากการทำงาน โดยสาวต่ายได้โพสต์รูปที่ตัวเองนำของใส่พานพร้อมพวงมาลัย ไปให้พ่อกับแม่และยาย โดยบอกว่าเป็นสิ่งที่ได้มาจากงาน ซึ่งหลังจากที่ให้ไป พ่อกับแม่ก็บอกว่าจะเก็บไว้ใช้และแบ่งไปทำบุญ พร้อมกับอวยพรให้สาวต่ายให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีมีความสุขตลอดไป ซึ่งหลังจากที่นักร้องสาวโพสต์รูปที่น่ารักนี้ไป ก็มีแฟนๆเพลงที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของสาวต่ายกันอย่างล้นหลาม พร้อมบอกว่านักร้องสาวคือกตัญญูที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง ต่าย อรทัย นักร้องหญิงชาวไทยชื่อดัง เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินี อัลบั้มของเธอสามารถขายได้ล้านตลับถึง 3 อัลบั้ม มีผลงานเพลงฮิตออกมามากมาย และล่าสุดซิงเกิล สิมาฮักอย่างตอนนี้ ทะลุ 100 ล้านวิว แฟนคลับดีใจมาก จนแฮชแท็กต่าย อรทัย ติดเทรนด์บนทวิตเตอร์ ในบทความนี้ขอนำเรื่องราวฉบับย่อของสาวต่ายมาให้ได้อ่านกัน ต่าย อรทัย เป็นนักร้องขวัญใจมหาชนได้นั้น นอกจากเสียงร้องที่ไพเราะโดยเฉพาะคอที่แตกต่างจากนักร้องในยุคนั้น ฟังแล้วมีเสน่ห์ อีกอย่างคือหน้าตาบุคลิกที่ออกแนวซื่อๆเหงาๆ ดูเป็นนางเอกนางเอก ทำอย่างไรก็เป็นตัวโกงไม่ได้ พอได้ถ่ายทอดเพลงที่เข้ากับชีวิต ซึ่งเป็นการสร้างตัวตนได้ชัดเจนในผลงานเพลงชุดแรกเลยคือ ดอกหญ้าในป่าปูน จึงทำให้ต่ายมีเอกลักษณ์เป็นที่จดจำเหนือสิ่งอื่นใดคือความสามารถ ความฝัน และการไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆของต่าย อรทัย ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จเข้าไปอยู่ในใจแฟนๆได้อย่างในทุกวันนี้